สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกเอาสูตรน้ำยาซักผ้านะคะฆ่าเชื้อนะคะสำหรับเชื้อโควิดและทุกเชื้อนะคะ และที่สำคัญเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวนะคะ เหมาะสำหรับเครื่องซักผ้าฝาบนและฝาหน้าค่ะ พร้อมการคำนวณต้นทุนนะคะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่หัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มกันนะคะ สูตรนี้จบนะคะ คือน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะ เป็นสูตร 3 in 1 นะคะ แล้วก็ซักผ้านะคะ สูตรนี้สำหรับซักเครื่องนะคะ เอาละค่ะ 120 กรัมเสร็จนะคะ หัวเชื้ออะไรพวกนี้จะทิ้งไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ค่ะ ตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำร้อนนะคะ ประมาณนะคะ 1.2 ลิตรนะคะ เราจะใช้บีเกอร์ตวงหรืออย่างอื่นตวงก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราคนส่วนผสมตรงนี้นะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะเป็นลักษณะข้นๆอย่างนี้นะคะ คนค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าใครมีร้านซักอบรีดสามารถใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากให้หอมมากกว่านี้ก็ต้องใช้วิธีการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำน้ำยาปรับผ้านุ่มอีกนะคะ แต่สูตรนี้จริงๆแล้วก็หอมอยู่ในตัวนะคะ แถมฆ่าเชื้อได้ในตัวนะคะ ผ้านุ่มมากเลยนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายค่ะ คนจนละลายให้หมดเลยนะ ตรงหัวเชื้อเนี่ยจะต้องละลายให้หมดเลยนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวจะชอบสูตรนี้เพราะว่าซักทีเดียวเลย เพราะเป็นเครื่องฝาบนนะคะ แล้วก็ฝาหน้าก็ไม่ต้องไปใส่ในส่วนของน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ใส่ MT9 ไปเลยนะคะ ที่600 กรัมนะคะ ก็หมดขวดพอดีแหละ นะคะ คือเราทำเยอะไปเลยรอบนี้นะ เป็นสารลดแรงตึงผิวนะคะ เด็กๆใช้ได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ใช้ Saniton RC นะคะ ซึ่งเป็นสารชำระล้างนะคะ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อนะคะ รวมถึงโควิดได้ด้วยนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ texture จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราใส่สีผสมอาหารกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเลือกสีม่วงนะคะ จะได้สีม่วงนะคะ รับรองเสื้อผ้านะคะ ไม่ติดสีผสมอาหารแน่นอนนะคะ ความเข้มตามต้องการได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่อนข้างเข้มหน่อยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่น้ำหอมนะคะ กลิ่นที่เราชอบนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นกลิ่นแป้งเด็กนะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ ใส่กันนะคะ ก็คือแป้งเด็ก คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไปกรอกไปใช้เราก็จะได้ไปอยู่ประมาณ 2.5 ลิตรนะคะ ทีนี้นะคะเราจะไปคำนวณกันนะคะ ว่าต้นทุนต่อลิตรเท่าไหร่ ประหยัดเงินไปเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตกต้นทุนนะคะ ลิตรละไม่กี่บาทเองนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เข้มข้นนะคะ รวมถึงนะคะ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวได้นะคะ ก็คือไม่ต้องเปลืองไฟกันเลยก็ว่าได้นะคะ สูตรเดียวใช้ทั้ง น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวนะคะ ซึ่งแนะนำว่าสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับช่วงโควิดเช่นนี้นะคะ เป็นการฆ่าเชื้อนะคะภายในตัวด้วยนะคะ เด็กสามารถใช้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ